สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของน้าแป้งนะครับเป็นฝันดีพี่น้อง ฝันว่าได้กบนะครับจำนวนหลายโตเลยนะครับ เพิ่นว่า จับ แบบนี้น่าจะเป็นตีตัวนี้นะครับจำนวนเท่านี้ลองไปติดตามรับชมนะครับ ว่าเพิ่นตีตัวใดไปกันเลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับพอดีหมอรวยเป็นนวด นะครับ อยู่ ภูพานเด้อนะครับ อยู่อำเภอสังขอ จังหวัดนครสกลนครนะครับ สกลนคร อยู่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับ ก็ไปนวดพระอาจารย์นะครับ ก็เลยได้ถามแนวทางของโยมอยู่วัดนะครับ ก็มีน้าแป้งล่ำ นะครับน้าแป้งเนี่ยเราอยู่ ชื่อเล่นเราชื่อแป้งล่ำนะครับ ก็เลยแป้งล่ำนะครับ แต่ว่า ชื่อน้าแป้งนะครับ น้าแป้งนี่เรา มาปฏิบัติธรรมอยู่หันนะครับเพิ่นก็มาสวด มนต์วันศีลนะครับเพิ่นก็เลยเล่าสู่ฟังว่า ฝันดีนะครับ ฝันว่า ได้จับกบเด้อพี่น้องนะครับได้จับกบนะครับ กบมีจำนวนทั้งเบิดสี่โตวนะครับ กบสี่โตวเด้อนะครับ แต่ว่า เพิ่นว่าใส่คำว่าบ่ได้ใช้คำว่าจับนะครับใช้คำว่ากำนะพี่น้อง กำกบได้สามโตว ตัวที่สี่จับแล้วก็หลุดมือนะครับโดนนี้ไปนะครับ ก็เรียกว่าได้กบสามตัวตัวใหญ่นะครับ ตัวประมาณพี่เลยนะครับ อุ้มมือสิเลยนะเพิ่นว่านะครับ ไอ้ตามธรรมดาเฮาไปจี กบนะครับ กบเพิ่นว่า กบก็ตีเก้านะครับ แม่นบ่พี่น้อง มาโรยเขียนน้าแป้งนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดได้อนะครับ กบนี่มาโรยไก่ตีเก้านะครับ กบได้เก้า ได้กบสามตัวก็ตีเก้าสามเด้อนะครับ เก้าสาม บางคนก็ตีมือหานะครับบางคนก็ตีกบเจ็ดนะครับ ตีเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ ก็ต้องขออนุญาตตี ต่างหมู่อีกนิดนึงนะครับ ตีเก้าหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ก็สงสัยเอ้า กบสามตัว มือกะห้ามาหากะเจ็ดนะครับ เป็นยังเคยตีเก้าหนึ่ง หมอรวยขอย้อนความฝันนิดนึงนะครับ พอดี มื้อนั้นหมอรวยไปสัมภาษณ์แม่อินนะครับ สัมภาษณ์แม่อินเนี่ยแม่อินเพิ่นว่าเพิ่นจับกบได้ สามตัวนะครับ แล้วมีเต่าตัวหนึ่ง งวดนั้นรู้สึกว่าจะออกเก้าหนึ่งนะครับ หมอรวยมาเบิ่งในทำนายฝันว่าหั่น จับกบนี่มีเขาเจ้าตีให้เก้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับ หมอรวยก็เลยขออนุญาตตีเก้าหนึ่งนำเพราะว่า เคยมีคนฝันแบบนี้มันออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็กันไว้ซื้อเด้อพี่น้องนะครับเลยแต่มักบ่นะครับ ให้บ่มักก็ตีตาม แต่พี่น้องมักเลยนะครับ พอเลยตีตาม ประสบการณ์ที่เคยสัมผัสมานะครับก็เลยกันไว้ซื้อดอกนะครับ เพราะว่าในทำนายฝันบอกว่าจับกบนี่เขาเจ้าตี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็ ตีหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ให้ตีตามความฝันตรงตัวเลยคือเก้าสามนะครับหมอรวยก็ว่าเก้าสาม บางคนก็สิว่ามือห้านะครับ หรือจับเจ็ดก็ได้นะครับก็ตีเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ แล้วแต่มักนะครับแต่ว่า ให้ตีตรงตัวก็สิตีเก้าสามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับตีเก้าสามได้เด้อนะครับหมอรวยก็ว่ามักเก้าสามนะครับ ที่เรียกก็ได้แต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับความฝันของน้าแป้งล่ำนะครับ เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะมาเล่าสู่ฟังนะครับ เพราะว่าทายแล้วเพิ่นก็บ่ให้ <laughs> ก็เลยได้เอามาเล่าแทนนะครับก็ถือว่า ฝันดีก็น่ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับน่ามา พี่ เอฟ ซี ฟังนะครับเป็นทางเลือกทางนึงให้มักเขาก็ซื้อนะครับบ่มักเขาก็ผ่านนะครับเพราะว่าเพิ่นเล่ามาเขาก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ได้แบบใดก็เล่าตามนั้นนะครับ เพิ่นว่าได้เห็นกบสี่โตนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ กบสี่โตกำได้สามโตนะครับเพิ่นว่าซี่นะครับ ก็พากันตีนำกันอยู่เมื่อคืนเพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่าตีเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับเก้าสามนะครับ แต่หมอรวยเคยนี่ล่ะนะครับเคยไปสัมผัสแม่อิน วันนั้นเป็นเก้าหนึ่งจำได้นะครับก็เลยกันไว้นำนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะสำหรับแนวทางของน้าแป้งนะครับ เอานะครับตามนี้เลยนะครับหมอรวยตีให้แล้วนะครับคือ เก้าสามตัวเน้นวงกลมให้ชัดเจนนะครับแล้วเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับสำหรับผู้มักสายเก้าในวันนี้ ห้ามพลาดนะครับความฝันของน้าแป้งเพิ่นเป็นคนมีเส้นนะครับเพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับหมอรวยก็เลยมาแบ่งปันแบบด่วนๆนะครับ เอาลองเบิ่งให้โชคหาหมานนะครับเพิ่นให้มากก็ เอามาลงให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ หามักนำกันนะครับสำหรับแนวทางของน้าแป้งนะครับ หมอรวยก็เป็นเพียงแค่ผู้นำเสนอแนวทางดีๆให้พี่ให้น้องนะครับ ไปมาได้ก็มาแบ่งปันนั่นแหละพี่น้องครับ ก็หมอรวยก็สิไปภูพานนี่ประมาณ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับหรือ หรืออาจจะสองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะแต่ว่าไปงวดนี้ มีทั้งอาจารย์มีทั้งโยมนะครับเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังเด้อนะครับในวันนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเลขสวยงามนะครับ คล้ายก็เลขหมอรวยเด้เลขหมอรวยที่ฝันว่า รถเก๋งไหลไปส้นเฮียนเขาเจ้านะครับ เฮียนแม่สมนะครับบ้านเลขที่ รู้สึกว่าบ้านเลขที่จะหนึ่ง หนึ่งสามเก้านะครับหนึ่งสามเก้าเด้อบ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าหมู่สามนะครับ หนึ่งสาม เก้า หนึ่งสามเก้าหมู่สามอ้าว <laughs> ตัดได้ก็ตัดหนึ่งเก้าได้นะครับแล้วก็ตัดสามสามเก้าได้คือกันนะครับ อันนั้นเป็นความฝันของหมอรวยเด้อนะครับทะเบียนรถหมอรวยก็หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับ แต่ว่าของน้าแป้งนั้นมาเข้ากันนะครับก็เลยมักนำนะครับ ก็เลยวงเก้าสามให้แล้วแต่พี่น้องจะมักนะครับ มักก็ซื้อนะครับบ่มักก็พลาดเด้อนะครับเป็นความฝันของน้าแป้งเป็นคนมีเส้นเด้ เอานะครับก็ฝากแนวทางไว้ในเด้อนะครับมักก็ซื้อนะครับ ก็ บางที่ก็อาจจะบ่ได้ไปสัมภาษณ์ นะครับเพราะว่าให้ได้แนวทางแบบนี้มากก็ต้องลงนะครับเคยเคยบ่ลงอยู่ได้พี่น้องนะครับแบบนี้ได้แบบคนบ่บอกให้นี่เฮาบ่ลงนะครับ บัดออกมาเสียดายว่าซั่นนะครับก็เลยตั้งปณิธานว่าต่อไปนี้นะครับให้มีคนเล่าความฝันให้เป็นความฝัน ที่น่าสนใจจะเอามาสู่พี่สู่น้อง รับฟังคือเก่านะครับถึงจะบ่ได้สัมภาษณ์ก็สร้างนะครับพอมีหลายครั้งต่อหลายครั้งนะที่หมอรวยไปนะครับมีทั้งอาจารย์เนี่ยบอกให้ฟังนะครับมีทั้งคนฝันแม่นบอกให้ฟังแต่ว่าบ่เอามาลงนะครับเมื่อก่อนนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าบ่ได้เอามาลงเพราะว่า มันบ่ได้ถ่ายทำนะครับบ่ได้ไปสัมภาษณ์จริงๆนะครับให้เฮาสัมภาษณ์กับเจ้า โดยตัวต่อตัวได้เว้ากันนะครับมันก็แสดงหน้าความเชื่อถือไปอีกแบบนึงนะครับ แต่ว่าตอนออกมาเนี่ยพ่ออยากฮ้องอยากไห้นะครับโอ้ยใครชนะเอามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับมาเล่าสู่ฟังก็มาเขียนไว้ก็ยังดี ก็เคยได้เสียใจมาหลายรอบนะครับในในลักษณะนี้นะครับก็จะได้เอาแบบนี้มาลงให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ มันเป็นแบบนี้มาหลายเที่ยแล้วนะครับที่ว่า ได้แนวทางมาแต่ว่าบ่เอาลงนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะครับ มันก็คือว่านะครับคนก็มีตั้งจิตตั้งใจกันนะครับบางคนเพิ่นก็อยากอายกล้อง อยากอายออกสังคมให้ไปแล้วย่านบ่ถือก็ย่านเขาเจ้าว่านะครับ บางคนเพิ่นก็ยินดีให้แต่ว่าบ่อยากออกกล้องเพื่อย่านเลขเคลื่อนนะครับต่างคนต่างจิตต่างใจนะครับแต่ว่าเพิ่นเล่ามา เฮามาแบ่งปันแบบนี้ให้ฟังแล้วมักก็ลองซื้อนะครับบ่มักก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทาง ของหลายๆผู้หลายคนนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหมอรวยเจอมาหลายรอบแล้วครับ ที่ให้มาแบบนี้บ่เอาลงนะครับเลขเข้านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเฮาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็ที่ อาจจะบ่ ถึกใจพี่น้องบางคนนะว่าบ่ได้ไปสัมภาษณ์จากปากนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ที่เราจังซี่เพราะว่า มันเคยเจอมาหลายรอบแล้วนะครับเล่ามาแต่บ่ได้เอามาลงมันออกอีหลีนะครับ ก็ได้แต่เครียดกับของอยู่โอ้ยใครจะนลงสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับเอาลองเบิ่งพี่น้องสำหรับแนวทางของน้าแป้งนะครับเพิ่นว่าเห็นกบสี่ตัวนะครับสรุปเด้อนะครับน้าแป้งฝันไปให้ไปหน้าครับพ้อกบสี่ตัว เพิ่นกำเอานะครับเพิ่นบ่ได้ว่าจับเด้อนะครับกำเอาได้สามตัวตัวหนึ่งโดดหนีนะครับ หมอรวยก็เลยตีเก้าสามนะครับไอ้ซ่าใจหมอรวยอยากตีสี่ อยากตีเลข เพื่อนยัง เลขสามตัวนำเด้อพี่น้องสี่เก้าสามเอา ไว้สิบ่ลงหรอกยันมันหลายยันพี่น้องว่านะครับ แล้วขออนุญาตตีเลยนะครับสี่เก้าสามเด้อนะครับ เลขสามตัว อีกจังน้อยนะครับเพื่อว่ากันพลาดนะครับ เอาสรุปนะแปลงล่ำ ฝันว่าเห็นกบสี่ตัวนะครับ จับได้สามตัวนะครับกำสามตัวเพิ่นวางซี่นะครับ หมอรวยก็เลยตีให้นะครับเพิ่นตีน้ำกันลำขึ้นว่าเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด ส่วนเก้าหนึ่งนี่นะครับหมอรวยเคยไปสัมผัสแม่อินฝันว่าจับกบสามตัวคือกันงวดนั้นมันออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็มีเต่าน้ำตัวหนึ่งเพิ่นว่าซั่นในงวดนั้นนะครับมันออกเก้าหนึ่งนะครับ หมอรวยก็เครียดหลายมันหมอรวยก็ซื้อเก้าสามกันนะพี่น้องนะครับมันออกเก้าหนึ่ง ก็เลยกันไว้นะครับเอาบาทนี้ลองเบิ่งดูกันไว้ปานนี้มันสิกล้าหนีบ่นะครับ ให้ฝันจับกบมีจำนวนนำกับประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเก้าหนึ่งเป็นตัวกันของหมอรวยเด้อนะครับส่วนสามตัวนี่หมอรวยตีซอยนะครับสี่เก้าสามนะครับหรือจะเป็นหนึ่งเก้าสามก็ได้นะครับ ตามที่รถหมอรวยไปไหลไปส้นเฮียนกับเจ้านะครับเป็นหนึ่งสามเก้านะครับเอาให้โชคให้มาในแนวทางของ น้าแป้งนะครับอยู่อำเภอภูพานนะครับ อำเภอสังข้อเป็นโยม มาปฏิบัติธรรมอยู่ วัดพุทธบาทนะครับนำทิพย์เด้อนะครับไปช่วงหมานะเพิ่นเพิ่นให้มาสามเก้าสามห้า เออว่าแม่นครับให้สาม ให้เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับก็ขอให้โชคให้หมานกัน ในงวดนี้สำหรับแนวทางของน้าแป้งนะครับหมอรวยกับ เอามานำเสนอมากกระซื้อนะครับว่ามากกระพาน